New Normal ทราบไหมคะคืออะไร สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักคำว่า New Normal หรือความปกติแบบใหม่
New Normal Medical Service มาตรฐานบริการใหม่ใส่ใจความปลอดภัย วิธีปฏิบัติตัวแบบ New Normal มีดังนี้ พนักงาน ผู้ป่วย และผู้มาเยือนทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อ มีมาตรการคัดกรองครบทุกจุดทางเข้า เพื่อคัดกรองผู้มาเยือนทุกท่านให้ปลอดภัย แยกอาคารให้บริการ ผู้ป่วยโรคหวัด และผู้ป่วยต้องสงสัยอาการโควิด -19 เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อแก่ผู้อื่น ฆ่าเชื้อในห้องตรวจและห้องพักผู้ป่วยเป็นประจำ เว้นที่ระยะห่างในทุกจุดบริการ อย่างน้อย 2 เมตร เพื่อความปลอดภัย มีมาตรการทำความสะอาดและปลอดเชื้อในห้องผ่าตัด ห้องฉุกเฉิน ทำความสะอาดจุดสัมผัสสาธารณะด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อคุณภาพสูงทุกๆ 1 ชั่วโมง เว้นระยะห่างในลิฟต์โดยสาร อุปกรณ์การผ่าตัดและเวชภัณฑ์ ผ่านการทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน
จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อเราทุกคน วิถีชีวิตของเราล้วนเปลี่ยนแปลงไป นำมาสู่ New Normal Medical Service มาตรฐานการบริการใหม่ ที่ใส่ใจสุขภาพและความปลอดภัยมากขึ้น เพื่อทำความเข้าใจไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีการระบาดของโควิด -19 ซึ่งทำให้คนปัจจุบันเนี่ยมีการปรับตัวหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล การเว้นระยะทางสังคม สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าการปรับตัวแบบใหม่ หรือเราเรียกว่าภาษาอังกฤษว่า new normal ตรงนี้แหละที่เป็นจุดเปลี่ยนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสุขภาพในปัจจุบันนี้ค่ะ
หลังจากวิกฤตโควิด -19 เราควรดูแลสุขภาพอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
ก็จะกลับเข้าสู่เริ่มต้นที่การใส่หน้ากากอนามัยเป็นสิ่งสำคัญ การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลเพื่อทำความสะอาดสุขอนามัยของตนเอง การเว้นระยะทางสังคม การงดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นนอกบ้าน อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพในช่วงนี้
หลังจากสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้น อย่านิ่งนอนใจในการดูแลสุขภาพนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากอนามัย ห่างไกลกัน 2 เมตร เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม สามารถส่งคำถามมาได้ที่ Facebook วิดีโอนี้ ทางเรามีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่ ครั้งต่อไปติดตามเราได้ที่ Facebook โรงพยาบาล Vichaivej อินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ